สวัสดีครับทุกคนผมคนบ้านๆขอรายงานตัวนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เปิดเทอมน้องๆหนูๆนะครับสำหรับผู้ปกครองที่ใช้แอป SCB easy ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับที่ต้องการจะกู้เงินเอามาหมุนเวียนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับตอนนี้ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับปล่อยวงเงินหนึ่งล้านบาทนะครับสินเชื่อที่ชื่อว่า UP เงินทันใจนะครับโดยที่ว่าไม่ต้องส่งเอกสารไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะครับกู้ผ่านแอป SCB easy ทุกขั้นตอนนะครับพูดง่ายๆว่าทำอยู่ที่บ้านทุกขั้นตอนนะครับ เงื่อนไขก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับเพียงเรามีแอป SCB easy และได้รับการเรียนเชิญจากธนาคารนะครับเราก็สามารถกู้ได้นะครับวงเงินสูงสุดหนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ วิธีการกู้นะครับทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เปิดแอป SCB easy ขึ้นมานะครับแล้วกดตรงที่สมัครสินเชื่อและบัตรเครดิต จากนั้นก็จะเห็นเมนูคำว่าสินเชื่อ UP เงินทันใจนะครับถ้าของท่านไหนนะครับไม่ขึ้นเมนูนี้นะครับนั่นแสดงว่าท่านยังไม่ได้รับการเรียนเชิญนะครับแต่ถ้าหากของท่านไหนนะครับขึ้นแบบนี้นะครับให้กดเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราอ่านรายละเอียดเกี่ยวกับตัวสินเชื่อให้เข้าใจก่อนนะครับแล้วกดปุ่มสมัคร กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วกดยืนยัน อ่านเงื่อนไขต่างๆให้เข้าใจนะครับแล้วกดยอมรับแล้วก็กดปุ่มตรงที่ส่งคำขอสมัครสินเชื่อนะครับ ธนาคารกำลังพิจารณาสินเชื่อ UP เงินทันใจรอประมาณสิบนาทีนะครับแต่จากประสบการณ์ของผมนะครับรอประมาณไม่เกินสิบนาทีนะครับประมาณ สี่ห้า นาทีก็อนุมัติแล้วนะครับกดตกลงได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับจะมีการแจ้งเตือนผ่านแอป SCB easy นะครับว่าคำขอสินเชื่อผ่านการอนุมัติเบื้องต้นกรุณากดสินเชื่อ UP เงินทันใจและทำสัญญาภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ เมื่อสินเชื่อของท่านนะครับผ่านการอนุมัติเบื้องต้นแล้วนะครับท่านยังไม่สามารถถอนเงินออกมาใช้ได้นะครับท่านต้องเข้าไปทำสัญญาผ่านแอป SCB easy ก่อนนะครับโดยทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ เข้าแอป SCB easy นะครับเพื่อที่จะทำสัญญาสินเชื่อนะครับ จากนั้นให้เรากดทำสัญญาสินเชื่อ อ่านรายละเอียดสัญญาสินเชื่อให้เข้าใจก่อนนะครับแล้วกดปุ่มยืนยันทำสัญญาสินเชื่อนะครับ จากนั้นจะมีการแจ้งเตือนผ่านแอป SCB easy อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคำขอสินเชื่อของท่านผ่านการอนุมัติแล้วนะครับ เมื่อผ่านการอนุมัติแล้วนะครับท่านสามารถถอนเงินเข้าบัญชี SCB ของท่านแล้วก็ถอนเงินสดออกมาได้เลยนะครับสำหรับวิธีการถอนเงินสินเชื่อ UP เงินทันใจ SCB นะครับหลังจากที่ได้รับการอนุมัติแล้วนะครับต้องทำยังไงทำตามคลิปนี้นะครับ ให้เราเปิดแอป SCB easy ขึ้นมานะครับ กดตรงที่บัญชีแล้วก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ เลือกอัพเงินทันใจ กดปุ่มเบิกใช้วงเงิน ใส่จำนวนเงินที่ต้องการจะถอนนะครับ ไม่เกินวงเงินที่ได้รับการอนุมัตินะครับ เลือกระยะเวลาการผ่อนชำระนะครับ สามารถผ่อนได้ตั้งแต่ หกถึงหกสิบ เดือนนะครับ กดเลือกได้ตามสะดวกเลยนะครับ จากนั้นให้เรานะครับกดเลือกกำหนดวันจ่ายคืนนะครับ โดยกดปุ่มไปทางขวามือตรงช่องกำหนดจ่ายนะครับ เลือกวันที่ต้องการจะจ่ายคืนนะครับ มันก็จะมีอยู่ สาม ตัวเลือกด้วยกันนะครับ ทุกวันที่หนึ่ง ทุกวันที่ สิบหก และทุกวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนนะครับ ให้เรากดเลือกตามที่เราสะดวกเลยนะครับ แล้วกดปุ่มตกลงด้วยนะครับ เลือกบัญชีออมทรัพย์ที่ต้องการรับเงินและกดถัดไป ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องและกดยืนยันนะครับ เบิกใช้วงเงินสำเร็จรับเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ที่เราเลือกไว้ได้ทันทีนะครับ สำหรับเรื่องดอกเบี้ยนะครับ เราไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ถอนวงเงินออกมาใช้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราได้รับอนุมัติเป็นวงเงิน ห้าหมื่น บาท แต่เราถอนออกมาใช้แค่ หนึ่งหมื่น บาท เราจะเสียดอกเบี้ยแค่ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนอีก สี่หมื่น บาท เราก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่วงเงินนะครับ เมื่อเราใช้คืนนะครับ วงเงินมันจะกลับคืนมาเหมือนเดิมนะครับ เราก็สามารถถอนเงินออกมาใช้ใหม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่วงเงินนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่ใช้แอป SCB easy ธนาคารไทยพาณิชย์อยู่นะครับ ก็ลองอาเอาไปทำดูนะครับ ถ้ามีเมนูอัพเงินทันใจภายใต้เมนูสินเชื่อและบัตรเครดิตนะครับ ท่านก็สามารถกู้ได้นะครับ ส่วนเรื่องการอนุมัติหรือไม่อนุมัตินะครับ ขึ้นอยู่กับธนาคารพิจารณานะครับ เราไม่สามารถการันตีได้นะครับสำหรับผู้ปกครองน้องๆหนูๆนะครับ ที่สนใจสมัครสินเชื่ออัพเงินทันใจของ SCB นะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ สวัสดีครับ